This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ความเดิมตอนที่แล้วนะครับพูดถึง War on Drugs ที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาภายใต้ของประธานาธิบดีนิกสันนั้นได้มีการประกาศกับขบวนการยาเสพติดนะครับว่าจะมีการกวาดล้างยาเสพติดด้วยนะครับและสิ่งเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะการค้ายาเสพติดในสหรัฐอเมริกา แต่ว่ากองกำลังที่เรียกกันว่า DEA นะครับก็คือ Drug Enforcement Agency จะทำหน้าที่ในการกวาดล้างยาเสพติดตั้งแต่ต้นทาง และหนึ่งในต้นทางของการทะลักเข้ามาซึ่งยาเสพติดในสหรัฐอเมริกาก็คือ โคลอมเบีย ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิตและก็ผู้ค้าโคเคนสำคัญนะครับในทศวรรษที่ 70 80 ตามมาด้วย 90 ด้วยนะครับประวัติศาสตร์ 8 นาทีในวันนี้จะมาไล่เลี่ยงนะครับเรื่องของการเกิดขึ้นและการขยายอำนาจของบรรดาแก๊งยาเสพติดโคลอมเบีย ที่เรียกกันว่า Drug Cartels ที่ถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ทศวรรษที่ 70 ยืดเยื้อยาวนานมานะครับร่วม 3 ทศวรรษด้วยกัน พัฒนาจากเดิมแค่แก๊งค้ายาเสพติดครับไปสู่องค์กรอาชญากรรมก่อการร้ายที่ไล่สังหารเจ้าหน้าที่นักการเมืองนับไม่ถ้วน แต่แน่นอนนะครับว่าอีกส่วนหนึ่งเลยต้องบอกว่ารัฐบาลโคลอมเบียเองมีความหนักแน่นมากในการที่จะต่อสู้กับยาเสพติดท่ามกลางภัยคุกคามมหาศาลตลอดเวลา โดยเฉพาะในทศวรรษที่ 80 และต้น 90 ด้วย เริ่มต้นครับขอปูพื้นเล็กน้อยนะครับว่าในทศวรรษที่ 70 นั้นโคลอมเบียถือเป็นประเทศที่มีระดับความเจริญระดับหนึ่งนะครับถึงขนาดได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี 1986 เลยแต่แล้วครับในปี 1982 ครับก็คือ 4 ปีก่อนหน้าที่จะต้องเป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลโลก ประธานาธิบดีในเวลานั้นก็คือเบลิซาริโอ เบนทันคัวต้องประกาศถอนตัวจากการเป็นเจ้าภาพนะครับเพราะประเทศนั้นพบกับปัญหามหาศาลไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเงิน ยังรวมถึงอัตราการเกิดอาชญากรรมที่สูงลิ่วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเมืองที่จะเป็นศูนย์กลางของเรื่องที่เราจะไล่เลียงต่อไปก็คือเมืองเมเดยิน ที่มีอัตราอาชญากรรมสูงที่สุดในโลกในเวลานั้นสิ่งเหล่านี้เองนะครับมีที่มาจากแก๊งยาเสพติด ที่อุกอาจและวิวัฒนาการตัวเองจนกระทั่งกลายเป็นกองกำลังติดอาวุธที่ก่อการร้าย ที่ไม่แต่เพียงรัฐบาลโคลัมเบียนะครับต้องการทำลายหากแต่สหรัฐเองก็จะต้องหาทางกำจัดพวกมันให้สิ้นซากด้วยทีนี้แก๊งยาเสพติดที่จะไล่เลียงกันนะครับมีอยู่4แก๊งด้วยกันครับเราจะโฟกัสไปที่แก๊งใหญ่ที่สุดเลยก็คือแก๊งจากเมืองเมเดยินหรือว่าการ์เตลเดเมเดยินนำโดย Pablo Escobar และญาติของเขากุสตาโว กราวิเรียสามพี่น้องตระกูลโรดริเกสโอชวา โฮเซ่โรดริเกสกาชานักค้ายาลูกครึ่งโคลัมเบียเยอรมันที่มีชื่อว่าคาร์ลอสเลเดอร์แก๊งนี้ครับอยู่ระหว่างปี 1976 ถึง 1993 แก๊งถัดมามีชื่อว่าแก๊งกาลีนะครับตั้งอยู่ที่ตอนใต้ของโคลอมเบียนำโดยพี่น้องที่มีนามสกุลโรดริเกสโอเรคเวลาคือมิเกลและคิลเบโตเป็นหลักแล้วก็ยังมีเฮลเมอร์ปาโชเฮเรราแก๊งนี้อยู่ในกรอบเวลาเดียวกันเลยนะครับกับแก๊ง Medellin ก็คือกลางทศวรรษที่ 70 ถึง 90 มีบทบาทกับฝ่ายต่างๆในการดับซ่าของแก๊ง Medellin ตอนหลังแตกกันนะครับเดี๋ยวค่อยเล่าว่าแตกกันได้อย่างไรแก๊งที่3ครับมีชื่อว่าการเตลเดลนอร์เตเดลวาเลอันนี้มายุคหลังละทศวรรษ 90 ถึงทศวรรษ 2010 เลยและแก๊งสุดท้ายที่ข้ามมาสหัสวรรษใหม่คือ North Coast หรือว่าแก๊งแห่งเมืองบารังกิยาอันนี้ปี 99 ถึงปี 2004 แต่เราจะโฟกัสไปที่ 2 แก๊งครับคือ Medellin แล้วก็กาลีก่อนเดินหน้านะครับต้องฝากก่อนนะครับว่าไม่ใช่โคลัมเบียทั้งประเทศนะครับจะเป็นเหมือนอาชญากรพวกนี้เพราะรัฐบาลของเขามีนักการเมืองมีเจ้าหน้าที่ที่มือสะอาดคอยทำหน้าที่ในการปราบปรามและไม่ขายวิญญาณให้กับบรรดาแก๊งเหล่านี้และต่อสู้กับพวกมันแบบไม่เกรงกลัวอิทธิพลจนกระทั่งโคลัมเบียสามารถปราบยาเสพติดได้เกือบราบคาบและนี่คือเรื่องที่เราจะไล่เลียงณบัดนี้ครับ เราไปเริ่มต้นที่แก๊งแรกกันก่อนครับคือ Medellin นะครับเริ่มต้นจากชีวิตของหัวหน้าแก๊งก็คือ Pablo Escobar กราวิเรีย คนนี้เกิดปี 1949 ครับในพื้นที่ที่มีชื่อว่าเรียวเนโกรเมืองแอนติเกีย พ่อเป็นเกษตรกรแม่เป็นครูครับครอบครัวย้ายไปที่เมืองใกล้เคียงกันชื่อว่า Medellin ซึ่งเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ตัวเองครับไม่เอาไหนครับเรียนหนังสือไม่ได้ครับในที่สุดอายุ10กว่าขวบก็เลยเริ่มผันตัวไปเป็นอาชญากร ขโมยหินสลักหน้าหลุมศพของคนอื่นครับเพื่อที่เอาไปขายต่อให้กับคนอื่นต่อมาร่วมกับเพื่อนแล้วก็สร้างตัวเป็นแก๊งในการเรียกค่าไถ่เป็นล่ำเป็นสัน กรณีที่ทำให้เอสโคบาในยุคที่ยังไม่ค้ายาเสพติดเป็นที่หมายหัวของทางการโคลัมเบียคือการจับตัวนักธุรกิจคือเดียโกเอคาวาเรียเรียกค่าไถ่ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐแต่แล้วครับพลั้งมือสังหารนักธุรกิจจนตายและโดนหมายหัว ต่อมาครับตัวเขาพบว่ามีวิธีการในการหาเงินอื่น นั่นคือการค้ายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านที่เริ่มทะลักเข้ามาแล้วครับจากการกวาดล้างของชิลีที่ณเวลาก็ร่วมมือกับสหรัฐ การลำเลียงยาของตัวเขาค่อนข้างสะดวกครับเพราะเขาใช้วิธีการคือการติดสินบนเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ Medellin ก็เป็นปกติแหละครับของประเทศเหล่านั้นในเวลาแบบนั้น มีความหมายว่าอาชญากรครับเป็นเจ้านายของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ยอมขายวิญญาณให้กับอาชญากรเรียกง่ายๆในปี 1976 ครับ เขาขนโคเคนมาจากเอกวาดอร์ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านทางตอนใต้ 39 กิโลกรัมต้องบอกเทียบไม่ได้เลยนะครับเพราะในอนาคตเขาขายเป็นหลักตันเลยครับ ซ่อนเอาไว้ในยางสำรองผลคือถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงโคลัมเบียหลายคนก็บอกก็ซื้อเจ้าหน้าที่ไปแล้วไง เขาสามารถซื้อเจ้าหน้าที่ได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่เมือง Medellin และในพื้นที่ของตัวเขา แต่ว่าหน่วยความมั่นคงของโคลอมเบียจากส่วนกลางชื่อว่า DAS เดี๋ยวจะมีบทบาทต่อไปนะครับ เจ้าหน้าที่ DAS ครับ จับตัวเขาเอาไว้ อยากให้จำชื่อนี้ไว้ก่อน DAS Departamento Administrativo de Seguridad เดี๋ยวมีบทบาทอีก ทีนี้ครับจุดพลิกผันของเขามาจากการถูกจับในปี 1976 นี่แหละครับ เพื่อต้องแลกกับการไม่ต้องถูกดำเนินคดีครับ วิธีการแรกคือพยายามติดสินบน ติดสินบนไม่ได้ไปเดินเรื่องกับเจ้าหน้าที่อัยการท้องถิ่นครับเพื่อเปลี่ยนตัวอัยการ เปลี่ยนตัวปั๊บปรากฏว่าอัยการคนต่อมาเข้มกว่าเดิมครับ ต้องการที่จะเอาผิดตามกฎหมาย วิธีการก็คือว่าในเมื่อ ให้สินบนแล้วไม่ยอมรับ เขาเลยใช้วิธีใหม่ครับ โดยที่ตัวเขาไม่เคยใช้มาก่อน นั่นก็คือการส่งคนไปเก็บอัยการคนนั้น เพื่อที่ว่าคดีของเขาจะได้หายไปจากฝ่ายอาชญากรรม ที่สุดครับ อัยการคนที่สองนั้นถูกสังหารทำให้ตัวเขารู้ว่า ถ้าเกิดว่าตัวเขามีกองกำลังติดอาวุธ ใช้กำลังในการคุกคามข่มขู่จะทำให้วิถีชีวิตของอาชญากรของเขานั้นราบรื่นมากขึ้น กลยุทธ์ของเขาหลังจากนั้นที่ใช้กันมาต่อเนื่อง ที่จะได้ยินเป็นคำวลีติดปากของเขาคือ plata o plomo จะเอาเงินหรือจะเอาลูกตะกั่ว silver or lead พูดง่ายจะรับสินบนดีๆ หรือว่านายจะยอมโดนยิงตาย สิ่งนี้กลายเป็น trademark ของแก๊งอาชญากรรม Medellin ครับ ที่ต่อมาหนักข้อจนกระทั่งกลายเป็นกองกำลังก่อการร้ายติดอาวุธ narcoterrorist คุกคามเจ้าหน้าที่ในทุกระดับ ไม่ใช่แค่ระดับพื้นนะครับ ระดับรัฐมนตรี ระดับผู้ลงสมัครประธานาธิบดี ก็ถูกเขาใช้วิธีแบบนี้ plata o plomo มาโดยตลอดเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันจะมีบางที่นะครับ ที่เงินก็แก้ปัญหาไม่ได้ ลูกตะกั่วก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ และนั่นคือสิ่งที่เอสโคบากลัวที่สุดมันคืออะไรเดี๋ยวไปตามกันครับ ระหว่างที่ตัวเขาขยายกิจการเพื่อส่งยาเสพติดไปสหรัฐเพื่อโกยเงินครับ การพัฒนาหนทางโลจิสติกสำคัญยิ่งครับ เขาได้พบกับเพื่อนร่วมแก๊งของเขาเป็นลูกครึ่งโคลอมเบียนเยอรมันชื่อคาร์ลอสเลเดอร์ มีการพัฒนาเส้นทางนะครับด้วยการไปซื้อพื้นที่ของเกาะบาฮามาส พื้นที่นั้นมีชื่อว่า Norman's Cay อยู่ห่างจากฟลอริดาซึ่งเป็นรัฐใต้สุดของสหรัฐแค่ 350 กิโลเมตร เพื่อที่จะได้เป็นจุดพักยาลำเลียงยาจากโคลอมเบียไปแคริบเบียนต่อไปยังสหรัฐต่อไป เส้นทางลำเลียงยาของกลุ่มคนพวกนี้ นอกจากจะข้ามแคริบเบียนนะครับท่านอาจจะถามว่าแคริบเบียนก็มีคิวบานะคิวบาไม่สกัดเหรอคำตอบง่ายมากเลยครับ เพราะว่าคิวบาคือหนึ่งใน2ประเทศครับที่มีรัฐบาลฝ่ายซ้าย และไม่แคร์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสหรัฐแถมเป็นปฏิปักษ์กับสหรัฐด้วย เพราะฉะนั้นบินข้ามไปคิวบาไม่แคร์ครับ ข้ามจากเคแมนส์และจากนั้นก็เดินทางไปยังฟลอริดาได้เลย อีกทางหนึ่งคือทางบกครับ ก็คือเดินหน้าขึ้นเหนือไปที่ปานามานะครับ ปานามาก็จะมีเผด็จการคนหนึ่งแหละครับ มีชื่อว่ามานูเอล นอริเอกา เจ้าของฉายาว่าไอ้หน้าสับปะรด ถ้ามองหน้าคงจะรู้ว่าทำไมถึงได้เรียกแบบนั้นนะครับ เหมือนกันเลยครับ ยินยอมให้แก๊งโคลัมเบียนั้น เอายาข้ามผ่านจากประเทศตัวเอง อีกหนึ่งประเทศครับที่แก๊งยาเสพติดของ Medellin นั้น สามารถขนยาไปได้ก็คือผ่านนิคารากัว นิคารากัวเป็นอีกหนึ่งประเทศเหมือนกันครับที่เป็นปฏิปักษ์ต่ออเมริกานะครับโดยที่นิคารากัวนั้นเราก็จะได้ยินว่าเขามีรัฐบาลที่มีชื่อว่าแซนดินิสตานะครับก็คือรัฐบาลที่ไม่ชอบสหรัฐนะครับดังนั้นประเทศนี้เองก็จะมีกบฏคอนทรานะครับอันนี้ใครตามข่าวตอนเด็กๆคงจะได้ยินอยู่แล้ว แต่เส้นทางในการที่จะส่งยาเข้าไปขายนะครับยังสหรัฐอเมริกาจึงมี2เส้นทางนี้เอง กลับมาที่รัฐบาลโคลอมเบียกันบ้างนะครับพวกเขาแน่นอนพยายามต้องการจัดการปัญหายาเสพติดครับแต่ปัญหาก็คือว่ารัฐบาลกลางของพวกเขาไม่สามารถควบคุมพื้นที่ทั้งประเทศได้บางพื้นที่จะมีกองกำลังที่รัฐนั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปต่อกรด้วยได้ นอกจากนี้ครับยังมีเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายยุติธรรมฝ่ายความมั่นคงและนักการเมืองที่ยอมขายวิญญาณรับสินบนจากแก๊งค้ายาเสพติด ดังนั้นหนึ่งในกลไกสำคัญที่ทางการโคลอมเบียนะครับที่ต้องการจะแก้ไขปัญหายาเสพติดทำได้คือการเสนอร่างกฎหมายเพื่อที่จะส่งตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดจากโคลอมเบียไปดำเนินคดีความในสหรัฐอเมริกาครับ ถ้ามันเป็นแบบนั้นแปลว่าไม่ว่าคุณจะมีเงินหรือคุณจะมีลูกตะกั่วคุณก็ไม่สามารถที่จะยุติการดำเนินคดีในสหรัฐอเมริกาได้ถ้าเป็นแบบนั้นถูกส่งตัวไปยังสหรัฐอเมริกาเพื่อดำเนินคดี สถานเดียวคือการติดคุกและเน่าตายที่สหรัฐอเมริกา แน่นอนนะครับว่าสหรัฐไม่จะเป็นรัฐบาลจิมมี่คาร์เตอร์ก็ดีต่อมาคือโรนัลด์เรแกนไม่เคยนิ่งนอนใจกับการทะลักเข้าไปของโคเคนสู่สหรัฐอเมริกาดังนั้นจึงมีการประสานงานกับรัฐบาลประเทศต้นทางรวมถึงโคลอมเบียอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาครับ เอสโคบากับกลุ่มเมเดยินของเขารวมถึงแก๊งต่างๆตระหนักดีนะครับว่า ถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านสภาโคลอมเบียและมีผลบังคับใช้ก็คืออวสานของธุรกิจยาเสพติดของตัวเอง ด้วยความที่เอสโคบามีครับด้วยบารมีด้วยคะแนนนิยมของเขาเพราะหลายคนมองว่าเขานั้นคือโรบินฮูด คนที่ปล้นคนรวยมาช่วยคนจนครับดังนั้นเอสโคบาใช้คะแนนนิยมของตัวเองอย่างน้อยที่สุดก็ในพื้นที่ ด้วยการสร้างบทบาททางการเมืองครับ ใช้ภาพลักษณ์ของตัวเองที่เป็นโรบินฮูดเป็นขวัญใจของคนเมเดยินหรือคนโคลอมเบียนบางกลุ่มที่มองเขาว่าเขาคือสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของคนยากคนจนและไต่เต้าสู่ความเป็นเศรษฐี ดังนั้นเขาไปลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อที่จะเป็นสสและก็บ้าพอนะครับที่จะมีพรรคการเมืองเนี่ย มาให้เขาสังกัด นั่นก็คือพรรคสังคมนิยมแห่งโคลอมเบียครับไม่ผิดคาดหรอกครับคนเราเป็นเศรษฐีขนาดนั้นมีคะแนนนิยมขนาดนั้นในพื้นที่ของตัวเองตัวเขาครับจึงได้รับเลือกให้เป็นสสในเขตเมืองเมเดยิน แต่สิ่งที่ได้ไม่ใช่แค่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ทรงเกียรตินะครับพ่วงมาด้วยคืออะไรครับการที่ตัวเขามีเอกสิทธิ์คุ้มครองตัวเองโดยไม่ต้องดำเนินคดีใดๆในโคลอมเบีย นอกจากนี้ครับเขายังมีพาสปอร์ตสสครับที่สามารถเดินทางไปยังประเทศต่างๆได้โดยอิสระด้วยแต่แน่นอนเขาคงไม่โง่พอที่จะเดินทางไปที่สหรัฐนะครับแต่ถ้าจำเป็นเขาจะได้สามารถเดินทางไปยังประเทศอื่นๆได้ แน่นอนว่าคงไม่ใช่คนโคลอมเบียทุกคนครับเห็นดีเห็นชอบกับการที่เขามีตำแหน่งทางการเมืองและมีสิทธิประโยชน์ขนาดนี้ ดังนั้นครับจึงมีการขุดคุ้ยประวัติของเขาขึ้นมาอย่างใหญ่โตระหว่างที่เขาดำรงตำแหน่งสสในปี 1982 ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามเกี่ยวกับสถานภาพที่ร่ำรวยผิดปกติเป็นหลักพันพันล้านดอลลาร์ในเวลานั้น ตัวเอสโคบาเองครับอ้างเสมอบอกว่าเงินพวกนั้นนั้นได้มาจากธุรกิจเช่าจักรยานที่เขาเริ่มต้นมาตั้งแต่อายุ 16 แต่บางคนก็พร้อมใจจะเชื่อนะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าไม่เชื่อ เอสโคบาใช้ความมั่งคั่งที่มีสร้างคะแนนนิยมด้วยการทำโครงการเพื่อสังคมจำนวนมากมาย ตอกย้ำภาพลักษณ์เทพบุตรคนยากแห่งโคลอมเบีย ซึ่งได้ผลมาโดยตลอดนะครับเพราะคำว่านักการเมืองที่ทำเพื่อคนจนปลดปล่อยประเทศจากชนชั้นสูงและนายทุนมันหากินได้ตลอดเวลารวมถึงโคลอมเบียในกรอบเวลานั้นครับ ในช่วงเวลาเดียวกันครับเขาสร้างบ้านใหญ่โตที่เรียกชื่อว่า Hacienda Napoles ในเมืองเมเดยินบ้านนี้ในปัจจุบันนะครับเป็นที่ที่ให้นักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมได้นะครับนอกเหนือไปจากตัวบ้านซึ่งมีวิลล่าขนาดใหญ่แล้วยังมีสวนสัตว์ครับที่ตัวเขาเอาสัตว์แปลกๆเช่นนกฟลาเมงโกนะครับฮิปโปโปเตมัสนะครับสัตว์ที่ตัวเขาชอบเป็นพิเศษมาเลี้ยงเอาไว้ด้วย ว่ากันว่าถ้าเกิดว่าใครไปที่เมืองเมเดยินนะครับและพบกับฮิปโปจำนวนมากมายมันเริ่มต้นแพร่พันธุ์มาจากยุคของ Pablo Escobar นี่แหละครับปัจจุบันคนที่ไปเที่ยวโคลอมเบียก็ไปดูได้เพราะว่าเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนไปเยี่ยมชมแล้ว ตลอดระยะเวลาที่เขาดำรงตำแหน่งในเวลานั้นครับอยู่ในช่วงกรอบเวลาของประธานาธิบดีที่มีชื่อว่าเบลิซาริโอ เบนทันคัวร์ ประกาศความมุ่งมั่นในการผ่านกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปดำเนินคดีที่สหรัฐหรือเรียกกันว่า Extradition Act นอกจากประธานาธิบดีเบนทันคัวร์เองแล้วยังมีรัฐมนตรียุติธรรมที่ถือได้ว่าเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของเอสโคบาเขามีชื่อว่าโรดริโก ลาราโบนิยาที่ขุดคุ้ยข้อมูลเน่าเฟะของแก๊งเมเดยินและเอสโคบาออกมาสู่สาธารณชนมากที่สุด แก๊งเมเดยินเองครับล็อบบี้ทุกฝ่ายให้ไม่สามารถผ่านกฎหมายฉบับนี้ได้ กลุ่มการเมืองที่ออกมาต่อต้านกฎหมายฉบับนี้ก็แน่นอนครับก็คือฝ่ายที่เอสโคบาและพรรคพวกแก๊งค้ายาเสพติดสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเป็นกลุ่มกดดันรัฐบาลมีชื่อว่า Los Extraditables ก็คือพูดง่ายกลุ่มที่ต่อต้านกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะครับโดยใช้ข้อโต้แย้งแบบนี้กฎหมายฉบับนั้นเป็นเหมือนการสูญเสียเอกราชในกระบวนการยุติธรรมของโคลอมเบียให้กับสหรัฐ โคลอมเบียเองเป็นประเทศเอกราชครับ ไม่จำเป็นต้องส่งใครไปดำเนินคดีนอกประเทศ ระหว่างที่สู้กันในมิติการเมืองครับในปีนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปรามยาเสพติดของโคลอมเบียนำโดยพันตำรวจเอกไคเม่ รามิเรสสนธิกำลังกับหน่วยปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐคือ DEA นะครับเผาทำลายแหล่งผลิตยาเสพติดของแก๊งเมเดยินที่แม่น้ำยารีที่มีชื่อเรียกศูนย์นั้นว่าตรานกวิลันเดียคือดินแดนแห่งความสุขสงบ ทำให้รามิเรสและลาร่ากลายเป็น2เป้าหมายหลักของการล่าสังหารของแก๊งเมเดยิน ด้วยแรงกดดันมหาศาลจากหลายทิศทางครับทำให้ในที่สุดเอสโคบาลาออกจากตำแหน่งสสในปี 1984 คือเป็นสสอยู่ 2 ปีครับ 3 เดือนให้หลังจากการที่ตัวเขาต้องออกจากตำแหน่งสส ระหว่างที่รัฐมนตรียุติธรรมของโคลัมเบียซึ่งเป็นศัตรูของเขาก็คือลาร่ากำลังนั่งรถ Mercedes-Benz รหัสตัวถัง W123 มีมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าที่มีคนขับ 1 คนซ้อนท้าย 1 คนทราบชื่อภายหลังว่าชื่อไบรอนเบลัสเควสเป็นคนขับอีวานดิวาริโอกุยซาโดเป็นคนซ้อนท้ายตัดขบวนกุยซาโดยิงเข้าไปที่ลาร่าเสียชีวิตทันทีบอดี้การ์ดยิงสังหารกุยซาโดตายในที่เกิดเหตุส่วนเวลาเควสถูกจับกุมไม่ต้องถามนะครับว่าเป็นคนมาจากไหนและใครจ้างวานมาสิ่งนี้ถือเป็นความอุกอาจขั้นสูงสุดครับของเอสโคบาซึ่งเป็นเพียงแค่อาชญากรในการสังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงระดับรัฐมนตรียุติธรรม ท่าทีของประธานาธิบดีเบลิซาริโอเบนทอนเคอร์ครับคืออะไร เขาหนักแน่นมากขึ้น เดินหน้าสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้น เร่งเครื่องในการทำให้กฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนลุล่วง มีผลสำเร็จโดยรวดเร็วและตั้งเอนริเก้ ปาเรโค กอนซาเลสเป็นรัฐมนตรียุติธรรมคนใหม่ เดินหน้าในการปราบปรามแก๊งค้ายาเสพติดอย่างรวดเร็วและนำไปสู่การจับกุมบุคคลระดับแกนนำส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกาได้หลังจากนั้นอีก3คนแต่แน่นอนว่าไม่ใช่ Pablo Escobar หัวหน้าแก๊งอ่ะ เดี๋ยวตอนหน้าครับเรามาติดตามกันต่อนะครับว่าความอุกอาจแบบนี้จะยกระดับไปถึงไหนและทำไมทางการโคลอมเบียจึงไม่สามารถที่จะจับกุมตัวเขาและกฎหมายที่ว่าด้วยการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนจะเดินหน้าไปอย่างไรและใครคือบุคคลที่สามารถสยบเอสโคบาร์ได้ในตอนหน้าครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.